โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะเป็นการสุ่มแจกนะครับรางวัล Lucky Member Bonus นะครับของ Freedom นะครับที่สมาชิกแต่ละท่านนะครับ ก็จะผ่านคุณสมบัตินะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ได้รับการสุ่มนะครับเพื่อแจกรางวัลในครั้งนี้นะครับก็เป็นรอบโบนัสเดือนที่ 21 นะครับก็คือเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับซึ่ง Lucky Member Bonus เดือนนี้นะครับก็คือ 37 บาท 68 สตางค์นะครับ ส่วน FPM นะครับก็คือ 188 บาท 40 สตางค์นะครับอ่ะโอเค ผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะครับมีทั้งหมด 7 ท่านนะครับที่มีสิทธิ์ได้รับนะครับ มาสุ่มกันเลยครับ คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ ไป โอเค ได้แก่หมายเลข A021 นะครับ ก็คือแม่แจ๋วนะครับ ก็ได้รับ Lucky Member Bonus ไปนะครับ 37 บาท 68 สตางค์นะครับ แล้วก็ไปรวมกับโบนัสส่วนตัวนะครับ ก็จะได้โอนให้พร้อมกันนะครับ อยากมีสิทธิ์ลุ้นรับแบบนี้นะครับมาศึกษากติกากันได้ง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ